สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับแบมธนพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ New World Development ยักษ์ใหญ่อสังหาฮ่องกง จับมือบริษัทจีน ลุยสร้างโครงการบ้านจัดสรรบนเกาะ บริษัท New World Development นะคะกำลังร่วมมือกับบริษัท China Resources Land ซึ่งเป็นบริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีน เพื่อสร้างโครงการบ้านจัดสรรในเขตมหานครทางตอนเหนือของฮ่องกง โดยความเคลื่อนไหวนะคะเน้นย้ำถึงบทบาทของจีนในภาคอสังหาริมทรัพย์ของฮ่องกงค่ะ สำนักงานข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า โครงการมหานครตอนเหนือได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนางแคร์รี แรม อดีตผู้นำฮ่องกง โดยมีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงพื้นที่ส่วนใหญ่ในเขตดินแดนใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับนครเซินเจิ้น ให้กลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีที่มีอุทยานวิทยาศาสตร์และพื้นที่อาศัยอยู่ร่วมกันค่ะ การร่วมมือกันกับผู้พัฒนาของรัฐในครั้งนี้ทำให้ New World Development มีโอกาสลดการลงทุนและลดภาระของบริษัท ในช่วงที่กำลังพยายามลดหนี้ลง นอกจากนี้แล้วนะคะ ความร่วมมือยังสอดคล้องกับกลยุทธ์ของจีนในการผนวกรวมฮ่องกงเข้ากับเขตเศรษฐกิจพิเศษอ่าวกวางตุ้ง ฮ่องกงและมาเก๊าค่ะ ทั้งนี้นะคะ ฮ่องกงกำลังดำเนินการตามแผนพัฒนาเขตหลัก สี่ เขต โดยแต่ละเขตนะคะจะมีจุดมุ่งเน้นเฉพาะ ได้แก่ บริการและโลจิสติกส์ระดับมืออาชีพระดับไฮเอนด์ นวัตกรรมเทคโนโลยี การพาณิชย์และอุตสาหกรรม และการอนุรักษ์การท่องเที่ยว โดยรัฐบาลคาดการณ์ว่าโครงการมหานครตอนเหนือจะสามารถสร้างพื้นที่อยู่อาศัยใหม่ได้ ห้าแสน หลังค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หวังว่าจะเป็นการลงทุนที่ดีของทั้งสองบริษัทนะคะ ทางคนข่าวมองข่าวเราติดตามฟังข่าวดีอยู่เสมอค่ะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ